สี่ว่าสี่ร้อย
หรอเราบอกสี่ร้อยอย่างนี้
เออ
เขาก็ให้สี่ร้อย นักท่องเที่ยวต่างชาตินะนะ
เออ
โอ้แล้วสรุปแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยพี่หาตังหาตังได้ ทุกวันไหม ไม่ทุกวัน
เออ
อ่ะเดือนอย่างเดือนหนึ่งหาตังไม่ได้ ไม่ได้อย่างไม่ได้เลยอ่ะ กี่วันสองวัน แต่ทุกๆวันพี่
บอกบอกบอก
แต่ทุกวันเนี่ยคือหลักๆเลยสี่ร้อยมันมียืนพื้นอยู่แล้ว โอ้โห ของแท้ครับของแท้ นี่นะครับ <laughs> ฟังเยี่ยมจริง นะเอ่อคนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะเขาบอกว่า เขาหาตังค์ได้วันละสี่ร้อยเออ อ่ะฟังจากปากนะครับผมไม่มีเตรียมครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินมาอย่างเงี้ยปั๊บ พี่ขอนักท่องเที่ยวสี่สี่นี่คือสี่ร้อยนะอ่ะแล้วพี่อยู่กับเพื่อนแต่สมมตินักท่องเที่ยวต่างชาติฟักตังค์ให้พี่เสร็จปั๊บแล้วเพื่อนเขาก็ให้เพื่อนด้วย
ได้ดิ
อันนี้อันนี้พูดจริงๆเนี่ยเรื่องจริง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเราขอตังค์เขาอ่ะเขาให้
เออ
ให้ให้เลยใช่ไหม
เออ
ทุกคนเลยไหมที่อยู่แล้วพี่พี่ว่าคนที่อยู่ในเร่ร่อนที่อยู่แถบเนี้ย เขาก็ใช้วิธีการเดียวกันอย่างนี้เลยใช่ไหม เออ สี่ร้อยนี่มียืนพื้น ไม่ต่ำไปกว่านี้ ไม่ได้เตรียมนะครับ เดือนหนึ่งมีสามสิบวันเราก็ถามไปว่าสามสิบวันพี่จะได้ทุกวันไหมเขาบอกว่าเดือนหนึ่งก็ จะไม่ได้ประมาณแค่สองสามวัน
เออ
พี่พี่ พี่อันนี้ผมเตรียมพี่พูดไหมผมไม่ได้เตรียมนะอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม อ่ะเรื่องจริงนะครับผมเกิดความสงสัยว่า อย่างเราเราเนี่ยทำงานกันเนี่ยวันละเท่าไหร่ แต่คนเร่ร่อนที่เขาไม่ทำงานที่เขาอยู่บริเวณนี้นะเออเขาได้รายได้วันละสี่ร้อยเออ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยคือ จากการซักถามเนี่ยคือเขาให้ตังค์อ่ะ ส่วนใหญ่เขาให้ตังค์อ่ะถ้าเราขอเขาให้อ่ะเออเนี่ยภาพจริงนะครับ